วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ชาวพุทธทั่วโลก ให้ความสำคัญกับวันนี้ เพราะเกิดเหตุการณ์สำคัญ 3 ประการด้วยกันนั่นก็คือวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนะคะ ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาบรรยากาศการทำบุญต่างๆ ตามวัดในอำเภอบางละมุงนั้นก็พบว่ามีชาวบ้านออกมาทำบุญกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่วนใหญ่มากันเป็นครอบครัว พาลูกหลานออกมาทำบุญชำระจิตใจให้บริสุทธิ์สืบทอดพระพุทธศาสนา และรักษาขนบธรรมเนียม วัฒนธรรมชาวพุทธ เป็นวันคล้ายวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ค่ะ ที่วัดสามัคคี pattaya ใต้ วัดบุญสัมพันธ์ ซอยเขาน้อย และวัดสุทธาวาสหนองปลือ เจ้าหน้าที่จัดตั้งจุดคัดกรองมีเครื่องตรวจวัดอุณหภูมินะคะ จัดที่นั่งให้ผู้ที่มาทำบุญนั้นเว้นระยะห่าง และทุกคนก็สวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อความปลอดภัย และมีความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีบรรดาชาวพุทธนั้นเดินทางมาทำบุญกันอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะไม่หนาแน่นนะคะ แต่ก็เดินทางมากันอย่างต่อเนื่องอย่างที่วัดชัยมงคลพระอารามหลวง pattaya ใต้ก็งดจัดกิจกรรมนะคะ ไม่ให้ชาวพุทธเข้าทำบุญค่ะ เพราะว่ากลัวจะเป็นการแพร่ระบาดต่อไวรัสโควิด-19 อีกทั้งนะคะ งดพิธีการเวียนเทียนรอบพระอุโบสถด้วยค่ะ
ถวายเป็นพุทธบูชานะครับทำบุญคุณสันสนีทีมเดี๋ยวใหม่นะครับเพราะฉะนั้น เราวันนี้นะครับ
สังฆังอภิปูชยา
นะโมตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ คัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมัง
ส่วนที่วัดหนองเกตน้อย พุทธศาสนิกชนนำอาหารคาวหวานมาร่วมทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเพลและถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์เนื่องในเป็นวันสำคัญทางศาสนา เพื่อสร้างกุศลถวายเป็นพุทธบูชา รำลึกถึงพระกรุณาธิคุณ พระปัญญาธิคุณ และพระบริสุทธิคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บางท่านก็นำอาหารมาถวายแล้วก็กลับบ้านเลย ไม่ได้อยู่ฟังธรรมนะคะ เพื่อเป็นการลดความแออัดค่ะ ส่วนที่วัดหนองเกตใหญ่ก็ขอให้งด เนื่องจากเกรงว่า ขอให้งดการเข้าวัดทำบุญนะคะ เนื่องจากเกรงว่าจะเป็นการแพร่เชื้อโรคระบาดโควิด-19 ถ้าพี่น้องประชาชนมารวมตัวกันมากๆค่ะ
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังนะมา วิสุงวิสุงรักขณทายะติ
ส่วนบรรยากาศที่วัดหนองใหญ่ pattaya นะคะ ทางวัดจัดให้มีพิธีทำบุญตักบาตรโดยปรับเปลี่ยนรูปแบบการเข้าทำบุญ ชาวบ้านเข้าร่วมทำบุญในศาลาการประเรียน เว้นระยะห่าง นั่งฟังธรรม เปลี่ยนจุดตักบาตรจากเดิม ที่ตักบาตรในบริเวณศาลาการประเรียนเปลี่ยนออกมา ให้สาธุชนตักบริเวณด้านหน้า เพื่อลดความแออัด พร้อมมีจุดวัดอุณหภูมิและโต๊ะตั้งแอลกอฮอล์โดยบรรยากาศภาพรวมมีสาธุชนมาร่วมทำบุญค่อนข้างน้อยนะคะ ส่วนช่วงเย็นค่ะ ทางวัดงดกิจกรรมการเดินเวียนเทียนค่ะ